เห็นในข้อมือของผมไหมครับทุกคน นี่คือ ALBA x Tikkywow Limited Edition The King Kobura ครับผมฮ่าสุดยอดมากๆนี่คือการร่วมมือนะครับผมระหว่าง ALBA และ Tikkywow ศิลปินระดับแนวหน้าของเมืองไทยที่มีสีสันอันเป็นเอกลักษณ์และลายเส้นของเขาเนี่ยสุดยอดมากอย่างที่เห็นกันตอนนี้ โอ้โห กระแทกตาบาดใจกันเลย แล้วคุณอาจจะงงว่า อ้าว แล้วทำไมเนี่ยมันถึงใช้ชื่อว่า The King Kobura เรื่องมีอยู่ว่าพี่ Tikkywow ฮะเขาเป็นคนที่มีความครีเอทีฟสูงมากครับเขาได้จินตนาการว่าแล้วถ้าเกิดเอางูมันเลื้อยอยู่บนข้อมือมันจะออกมาเป็นยังไง ใช่แล้วฮะ The King Kobura ก็คือ The King Cobra นั่นเอง แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นไง ให้ตรงกับสโลแกนของเราครับผม The Reflection of Japan ใครอยากได้นะฮะ ดูคลิปนี้อยู่ไปเลยครับผม Exclusive ที่แรกที่ Central World และ Central Online นะครับ ที่เคาน์เตอร์ ALBA และตัวแทนจำหน่ายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Line Shopping จะเป็น Shopee ไปได้เลยนะครับผมมีแค่ แปดร้อย เรือน เพราะนี่คือ ALBA x Tikkywow Limited Edition The King Kobura Let's go.